ดีค่ะ เฮ้เฮคลิปนี้ห้างเปิด แปดโมงเช้านะคะ <laughs> บ้านป่าก็มาแต่เช้าเหมือนกัน โชคดีค่ะ เพราะว่าเขาลงสินค้าแล้วบางตัว แต่เสียดายที่ส้มเขายังไม่ได้ลงนะ ก็เลยซื้อมาได้แค่เล็กน้อยค่ะ บ้านป่าเป็นคนชอบทานส้มมากค่ะ ไปค่ะ ได้อะไรมาบ้างวันนี้อีรุงตุงนังกันอีกแล้วนะคะ บางครั้งบ้านป่าก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะข้างในถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เยอะแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางถ้าเกิดว่าบ้านป่าไม่ลืมที่จะตั้งกล้องเอาไว้นะคะได้อะไรมาบ้างได้ขนมมันฝรั่งค่ะแล้วก็วันนี้ยอมรับเลยว่าหิ้วของหนักมากหลายกิโลเลยล่ะค่ะก็จะมีปีกไก่แล้วก็น่องไก่อย่างละหนึ่งกิโลนะคะแล้วก็อกไก่แช่แข็งถุงละสองกิโลบ้านป่าก็ซื้อมาสามถุงนะคะ <laughs> แล้วก็ได้เนื้อหมูนะคะซึ่งราคาน้องเขาถือว่าดีค่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อเลยแต่เผอิญว่าเดินผ่านแล้วเห็นป้ายราคามันดีงามมากก็เลยหยิบมาสองก้อนนะคะก้อนหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าแล้วก็ไปเจอแฮมค่ะแฮมอันนี้ต้มสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เลย หยิบน้องมาสองก้อนค่ะก้อนละสองกิโลกว่าวันนี้ก็สรุปหิ้วของทั้งหมดก็ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะซื้อทุกอาทิตย์เลยค่ะเพราะว่าบ้านป่าใช้ทานกับกาแฟดำนะคะ ปกติแล้วทานคู่กับครีมด้วยบางครั้งก็นมแต่บ้านป่าพยายามลดนมแล้วก็ครีมนะคะก็เลยหันมาทานน้ำผึ้งแทนนี่ไงคะเจ้าหมูสองก้อนนี้เองแล้วก็ตามด้วยแฮมต้มสำเร็จนะคะหลังจากที่บ้านป่าเก็บของเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งภารกิจค่ะที่ก็จะไปเอาดินออกจากกระถางเก่านะคะก็คือน้องตายหมดเรียบร้อยแล้วแหละก็จะไปถ่ายดินออกแต่เผอิญว่ามันเหลือไอ้เจ้าหนึ่งกระถางเนี่ยค่ะที่ดินมันแข็งแข็งเคาะเท่าไหร่มันก็ไม่ออกก็เลยต้องรอให้อากาศอุ่นขึ้นกว่านี้นิดนึงเพราะช่วงนี้ดินมันจับแข็งมากกับขอบกระถางที่เหลือบ้านป่าก็ไปเก็บในโรงเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นบ้านป่าก็มาทำข้าวกล่องให้กับตัวเองไก่แช่แข็งสำเร็จรูปที่ซื้อมาก็มาหมักแล้วก็ชุบกับแป้งทอดค่ะคลิปนี้บายบายก่อนนะเฮโดสวัสดีค่ะ
นี่ไงคะน้องนะ